กลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวกันหลายจุดในกรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะ เป็นการแสดงความไม่พอใจรัฐบาลอิหร่าน กรณีที่ผู้หญิงวัย ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตระหว่างถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจในกรุงลอนดอนของอังกฤษใช้กำลังผลักดันผู้ประท้วงให้ออกห่างจากแนวกั้นหน้าสถานเอกอัครราชทูตอิหร่าน หลังจากที่ผู้ประท้วงนับร้อยคนเดินทางมารวมตัวกันเพื่อแสดงความไม่พอใจรัฐบาลอิหร่าน กรณีที่หญิงอิหร่านอายุ ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตระหว่างถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัว โทษฐานสวมผ้าคลุมศีรษะอย่างไม่เหมาะสม หลายฝ่ายเชื่อว่าสาเหตุของการเสียชีวิตมาจากถูกตำรวจศีลธรรมทำร้ายร่างกายค่ะ ส่วนการประท้วงอีกจุดหนึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงลอนดอน ก่อนที่จะกลายเป็นความขัดแย้งกันในกลุ่มผู้ประท้วงด้วยกันเอง แล้วก็เกิดการปะทะกัน ทำให้ตำรวจปราบจลาจลต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์และดูแลความปลอดภัยในพื้นที่การชุมนุมด้วยค่ะ